สวัสดีค่ะ วันนี้มาตัดต้นไม้รอบๆสวน
ไม่ใช่สวนเราไม่มีอะไรปลูก
รอบนาดูสินาข้าว มีแต่หญ้าฝนก็ไม่ตก ฟ้าร้อง ทุกจุดทุกมุมไม่รู้ว่าไปไหนหมด งูเหลือมก็เยอะ ตัดหญ้าเห็นงูเหลือมสองตัว ก็ตัวเท่าขา เท่าข้อมือ ตัดก็กลัว ก็สู้ตัดให้เสร็จ แต่กลัวแต่ตอนน้ำมีอีก มันไม่อยู่ ดูสิกระถิน กระถินริมรั้ว เยอะแยะ ไม่ได้มาตัดสองสามปี มันก็เลยเยอะทำสวนไม่ได้ปลูกผักปลูกอะไร รกทำแต่งาน ช่วงเศรษฐกิจไม่ดี งานไม่มีทำก็เลยได้มาตัด นาไม่มีข้าว มีแต่หญ้าไม่มีน้ำจะใส่อีก ตัดเสร็จ ถ้ามีน้ำก็พอได้บ้าง ดูสิ เศรษฐกิจไม่ดี ฝนไม่เอื้ออำนวย ตรงไหนแล้งก็แล้ง ตรงไหนมีน้ำก็มี ข้าวก็ถูก ถูกแพงก็อยากได้ไว้กินขายบ้าง ช่วงไม่มีเงินใช้ ทำอะไรไม่ได้ พี่น้องเอ้ย ลำบากทุกๆคนนั่นแหละ บนบานกล่าวให้ถูกหวย สักสามตัวจะได้ซื้อของทำบุญตอนช่วงศาสตร์ใหญ่ ก็อยากได้ตังทำบุญทำทาน ทำอะไรไม่ได้แล้วก็วางไอ้นั่นแหละ แต่ก็ไม่มีตังซื้อมีนิดๆหน่อยๆก็ไว้ใช้ ดูสิฝนครึ้ม แต่ไปหมด ครึ้มมาก็ไปหมด ทำยังไงดีเกษตรกรชาวนา ถ้าฝนไม่ตก ถึงจะตกได้ค่าปุ๋ยค่าพันธุ์ค่า แรง ก็จะไม่มี แต่อยากได้อย่างน้อยสิบสองบาทเราก็พอได้ ขายได้ใช้หนี้ใช้สินธกสบ้าง แต่นี่ก็เล่น ถูกเกินไป ไม่มีอะไรลงก็เลยถ่าย คลิปลง นิดๆหน่อยๆ จะไปถ่ายที่ไหนก็ไม่มีทุนที่จะไปถ่าย ดูสิ ยุงก็เยอะบินไปบินมา หิวเลือด รกจนงูมาอยู่ แต่ก่อน ว่ามีงูมีงูแต่ก็ไม่เคยเห็น แต่ปีนี้แหละเห็น จนไม่กล้าพาหลานมา กลัว ยุงเยอะด้วยงู กระถิน กระถินใหญ่
นี่ปรุงได้ยัง
อืม ยิ้มยันตึกยานตะลึก มองดูฝนมองดูฟ้า ชะเง้อรอ อยากให้ตก
เออ Yes.
ว่าจะไม่เอาน้ำมาบอกว่าสงสัยตัดไม่นานนะดู ไม่นานยังไงก็ว่าจะเสร็จ
ในกรวย
ตัดไปเรื่อยๆงานการไม่ยังไม่มีทำ มดก็เยอะ คลอง
มองซ้ายมองขวา
มองซ้ายมองขวาเพื่อเห็นตัวมัน มากอดคอกอดขา มีแต่ต้นกระถินเยอะแยะ กระถินริมรั้ว
มันยาวลุกก่อน
นอกัดปิดกระนาลกันได้
มากระทะทุกตำเจ
นอเวงนปี ยาวเกินไปเพื่อได้ปลูกแตง ปลูกถั่ว ปลูกพอได้กิน
คนลงทุก
ดารเคยไง
นี่นั่นน่ะ
มาเอ็มเดินแจมเคยผัง
อืม
มือน้ำเมียนดาสัก กันลวงปัวลวงกันนอระ บำกันนอก็ปัว ถ้าเมนู มีแต่ทางเดินเมนูก็งู สึกหมด
ร้องคำ
หมดกัด เหนื่อยก็หยุดพัก ไปเรื่อยๆวันหลังก็มาอีก ไม่ได้มีธุระไปไหน อยากได้แต่น้ำนั่นแหละ ฝนลงเม็ด
อืม
ดูรอบๆสวน
กรอง อีเซอร์เลย บอง
จีกช่องรองก็ไม่อ้อย เดิมเชื่อวิดูด สเรา จีกเตอก็มันสเราหนองนอง สมัยแต่ก่อนตอนลูกยังเล็กเคยมาอยู่ ที่สวน ได้ประมาณปีหรือสองปี ไม่สบายก็ย้ายเข้าไปข้างใน ลูกก็ นั่งรอ แม่รอพ่อกว่า จะมาจากทำงานเข้าหมู่บ้าน พากันพี่น้องนั่งรอ คลิปนี้แค่นี้ สวัสดีค่ะ